จ้ามื้อนี้สิผัดซีอิ๊วด้วยจ้ะนี่ ซีอิ๊วซีอิ๊วหมูจ้ะนี่ นี่เตรียมความพร้อมที่จะผัดจ้ะ อ่าเตรียมกระเทียมใส่จ้า <laughs> แก๊สจะหมด เอาหมูมาลง เอาแบ่งเอา ตะไคร้เอาเอ้ยเอาไอ้เออ เอาไว้ก่อนผัดหมูให้สุกก่อน สุก ไข่มาตอกลง มาหมด ก็ไข่แดงลงไปอ่ะ เอาสองใบพอปะ สองใบพอไหมหรือเอาไข่ใบ ไข่จุกๆไปเลย อ๋อ แก๊สไม่แรง สูตรใครสูตรมันด้วยจ้ะเนี่ย สูตรฉันละเธอ เจียวไข่ให้มันสุกก่อน ยังเหลืออีกเลยไข่ น้ำมันน้อยๆ เอาเส้นมาลง เส้นดำหน่อยนะ น้ำปลาลงไป ไปเยอะ เดี๋ยวมัน ยัง โอ้ ใส่ เต็มที่อ่ะ อ่า น้ำตาล น้ำมันหอย ผัดเนี่ย เนี่ยไฟอย่างเงี้ยนะ ซีอิ๊วยั่วๆเดี๋ยวนี้ อีซิวเหรอ อ่ะชิมดูดิ ใส่ผัก ไม่ต้องปรุงเพิ่มแล้วจ้ะเนี่ย ผักให้ผัด ผักมันสลดก่อนจ้ะ ให้บ่แห้งแล้วจ้ะเนี่ย สั่นผักมันสุกแล้วจ้ะเนี่ย เสร็จแล้วจ้า คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะจ้ะ บ๊ายบายจ้ะ บ๊ายบาย